อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมชัยวัฒน์ชัยอินวงศ์นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เขียนโปรแกรมเพื่อที่จะอ่านค่านะครับแบบอนาล็อกของเจ้าตัว Raspberry Pi Pico นะครับ ซึ่งโมดูลของผมนะครับที่พัฒนาขึ้นมาในชุดการเรียนรู้ก็จะมี สอง ตัวก็คือตัวนี้ฮะ potentiometer นะครับ แล้วก็เซนเซอร์อ่านค่าขาวดำนะครับ สอง ตัวนะฮะ แต่สำหรับในคลิปนี้ก็จะใช้แค่ตัวเดียวก็คือ potentiometer ตัวนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Raspberry Pi Pico เนี่ยนะครับ ขา pin out นะครับที่สามารถอ่านค่าแบบอนาล็อกได้ก็จะมีอยู่สี่ขานะครับ ก็จะมีขา จี พี ยี่สิบหก นะครับ จี พี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ จี พี ยี่สิบแปด ซึ่งผมก็ได้ทำไว้ตรงส่วนตรงนี้นะครับ ส่วน จี พี ยี่สิบเก้า ขาที่ สี่ เนี่ยเขา built in ไว้ในในบอร์ดของเขานะครับ ซึ่งต่อเข้ากับโมดูลวัดอุณหภูมินะครับ ประมาณนี้นะฮะถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเพิ่มขาอนาล็อกนะครับ เราก็สามารถที่ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ตัวแปลงนะฮะ เอ ดี ซี to Digital ตัวนี้ก็ได้นะครับสำหรับในการเขียนคำสั่งนะครับ การอ่านค่าแบบอนาล็อกของ Raspberry Pi Pico เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของ Library มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำเข้าในส่วนของโมดูลที่เกี่ยวข้องกับ Library ของการอ่านค่าแบบอนาล็อกนะครับตอนนี้หลังจากที่เราเปิด Thonny ไอ ดี อี ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะ new file นะฮะ new file ตอนนี้ผมมีไฟล์ขึ้นมาอยู่นะครับ เราก็ทำการ new file นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ก็ save as เลย ในการ save as เนี่ยเขาจะให้เรา save อยู่ สอง ที่นะครับ ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรากับบอร์ด Raspberry Pi Pico นะครับ ผมเซฟไว้ที่คอมพิวเตอร์ผมก่อนแล้วกันนะครับก็ใช้ชื่อว่าอะไรดี test แล้วกัน test test เอ ดี ซี นะครับ ไม่ต้องใส่นามสกุลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ type ของนามสกุลก็จะเป็น Python แล้วก็เซฟเลยนะครับอ่าเราก็จะได้พื้นที่ในการเขียนโค้ดนะครับ ของ Python แล้วก็พื้นที่สำหรับแสดงผลนะครับ ก็คือหน้าต่าง shell ตรงนี้นะฮะผมจะทำการเสียบนะครับ potentiometer ของผมนะฮะหรือว่า volume ตัวนี้ของผมเข้าไปที่ช่อง จี พี ยี่สิบหก นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องทำการนำเข้าในส่วนของโมดูลนะครับ ที่เป็น library เกี่ยวข้องกับการอ่านค่าแบบอนาล็อกนะครับ แล้วก็ from นะฮะ from machine.
From machine machine พิมพ์ถูกไหมไม่ถูกนะครับ from machine นะครับ import import สำหรับโมดูลที่เกี่ยวข้องกับการอ่านค่าแบบอนาล็อกเนี่ยนะครับ จะมีอยู่ สอง โมดูลนะครับ ก็คือโมดูล pin เพราะว่าเราจะต้องเรียกใช้งานขานะครับซึ่งตอนนี้ผมเสียบไว้ที่ขา จี พี ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ สอง ก็คือเป็นโมดูลนะครับ ที่ใช้ในการอ่านค่านะครับแบบอนาล็อกนะฮะ ก็จะเป็นโมดูลที่มีชื่อว่า เอ ดี ซี นะครับ หลังจากที่เรานำเข้าโมดูลเสร็จนะครับ เราก็มากำหนดขานะครับที่เราจะเรียกใช้งานเนี่ยในโหมด เอ ดี ซี นะครับ หรือว่าโหมด Analog นะครับ Input นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมได้ทำการเสียบไว้ที่ขา ยี่สิบหก ผมก็จะประมาณนี้เลย เอ ดี ซี ยี่สิบหก นะครับ เท่ากับโหมดก็คือโหมด เอ ดี ซี นะครับประมาณนี้เลยนะ แล้วก็กำหนดขานะครับกำหนดขา pin out ที่เราเรียกใช้งานก็คือ ยี่สิบหก นะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับการเรียกใช้งานขา pin out ในโหมด พี ดับเบิลยู เอ็ม นะนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้คำสั่งในการอ่านค่านะครับแบบ Analog นะครับคำสั่งก็คือเราก็จะเอาตัวแปรนะครับที่เราเก็บขา จี พี ยี่สิบหก ในโหมด เอ ดี ซี เนี่ยนะฮะมามาอ่านนะครับ ก็จะได้เป็น เอ ดี ซี dot นะครับเอ้ยไม่ใช่สิ เอ ดี ซี ยี่สิบหก dot นะครับ read อ่า read นะครับ underscore u สิบหก นะครับวงเล็บเปิดปิด นี่คือคำสั่งในการอ่านค่านะครับ analog ทีนี้เราต้องการอ่านค่าแบบ analog นะครับ เพื่อที่จะแสดงในหน้าเนี่ยฮะหน้า shell ของเราหรือว่าหน้าต่างตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง print นะครับ print วงเล็บเปิดปิดนะครับ ประมาณนี้นะฮะทีนี้เราลองมาอ่านค่าดูว่าการอ่านค่าแบบอนาล็อกของ Raspberry Pi Pico เนี่ย ค่าที่ได้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะทำการรันเลยปึ๊บอ่ะตอนนี้ค่าที่ได้คือเท่าไหร่ครับสามหมื่นหนึ่งพันสามหมื่นหนึ่งพันสิบห้าพอเราหมุนล่ะเดี๋ยวผมลองหมุนดูซิได้ไหม อ่า ไม่ไปใช่ไหมครับ ไม่ไปก็เพราะว่า ตอนนี้หลังจากที่โปรแกรมเริ่มรันเนี่ยนะครับ อันดับแรกเขาก็จะนำเข้านะฮะ นำเข้าในส่วนของโมดูลที่เกี่ยวข้อง สอง ก็จะทำการประกาศขานะครับ จี พี ยี่สิบหก ของเราในโหมด เอ ดี ซี พอประกาศเสร็จปุ๊บก็จะมาอ่านคำสั่ง print แล้วก็จบนะครับ โดยที่เราไม่สามารถที่จะหมุนปุ่มได้อีกแล้วนะ ถ้าเราต้องการแสดงค่านะครับ ให้มีการวนลูปนะครับ เราจะใช้คำสั่งอะไรฮะจำได้ไหมครับคำสั่งวนลูปสำหรับ Python เนี่ย ก็จะมีอยู่แค่ สองคำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่ง while แล้วก็คำสั่ง for นะครับ ถ้าเป็นคำสั่ง while เนี่ยก็คือวนลูปแบบไปตลอดนะฮะจนกว่าเงื่อนไขจะไม่เป็นจริงนะครับ ถ้าเป็นคำสั่ง for ก็คือเป็นการวนลูปนะครับ ตามที่เราต้องการว่าเราอยากจะให้มีการวนลูปกี่รอบนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้คำสั่ง while นะครับ while while เงื่อนเงื่อนไขที่เป็นจริง ตอนนี้ผมต้องการให้มีการวนลูปตลอดเวลาเลยนะครับ ผมก็จะใช้ to นะครับ while true while true อย่าลืม colon ด้วยนะครับ แล้วก็คำสั่งภายใต้เงื่อนไขของ while เนี่ยนะครับ เราก็แท็บเข้ามาหนึ่งแท็บนะครับ เดี๋ยวเราลองรันปึ๊บนะฮะตอนนี้ค่าที่อ่านได้ สามร้อย สี่ร้อย นะครับ ลองหมุนดูนะเดี๋ยวผมจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ค่าเป็นยังไงครับค่าไม่ไปตามที่ต้องที่หมุนใช่ไหมฮะนะเดี๋ยวรู้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่าของเขาจะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเราต้องการให้หมุนแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยจะทำการตอบสนองเลยเนี่ยนะครับ ให้เราใส่เวลาเข้าไปด้วยนะครับ ให้มีเวลาด้วยสักนิดหนึ่งเห็นไหมฮะ ตอนนี้เพิ่งมานะครับ ค่าเพิ่งมาเป็นหมื่นนะครับนั้นผมแนะนำให้ใส่เวลาตามเข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการให้พอเราหมุน position แล้วเนี่ยนะครับ ค่าเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามการหมุนของเราเนี่ย ผมแนะนำให้เรียกใช้โมดูลเวลาด้วยนะครับ อาจจะใส่เวลาสักนิดนึงก็นะครับก็ได้นะฮะ นั้นในการเรียกใช้โมดูลเวลาเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการ import เวลาเข้ามาด้วยนะครับ ผมก็จะ import โมดูลของเวลาเข้ามานะครับก็คือ import time นะครับเข้ามา และหลังจากนั้นผมก็จะใส่ time sleep ผมก็จะมีการหน่วงเวลานะครับ ก็คือ time dot sleep นะครับ time dot sleep ผมจะใส่สักประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ใส่น้อยๆนะครับ เพราะว่าโมดูล time sleep เนี่ยก็คือ time dot sleep เนี่ย ถ้าเราใส่เลขหนึ่งนะครับ เวลาของเราก็จะเป็นหนึ่งวินะครับ ตอนนี้ผมจะใส่แบบน้อยๆเลยนะครับจะลองดูนะครับ เดี๋ยวกด run ใหม่ นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะลองหมุนดูนะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับเราก็จะหมุนได้แล้วนะครับ ค่าก็จะเปลี่ยนตาม ที่เราหมุนนะฮะแต่ถ้าเราไม่ใส่เวลาเนี่ยนะครับ เหมือนกับเวลาเราหมุนไปแล้วเนี่ยค่าจะไม่ค่อยไป แต่เวลาเราเรียกใช้งานมันไปนะครับ มันทำงาน แต่เวลามาแสดงตรงนี้มันไม่แสดงเฉยๆนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าเราจะต้องใส่เวลา นะครับ ตลอดเวลาเราเรียกใช้งานนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือมันเป็นแค่การแสดงผลเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับสำหรับ การเรียกใช้งานนะฮะแบบ analogINPut นะครับ ก็จะใช้ได้สามขานะฮะ ทีนี้ในการประยุกต์ใช้ในการประยุกต์ใช้งาน เราจะทำการประยุกต์ใช้งานยังไงนะครับ เราเอาเนี้ยไปใช้อะไรได้บ้าง นะครับ เราก็เอาเงื่อนไขของตัวเลขนี่แหละครับ ที่มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแหละครับ ไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการควบคุมมอเตอร์ก็ได้นะพอหมุนแล้วทำให้มอเตอร์เนี่ยนะครับเร็วขึ้น แล้วก็ช้าลงอะไรประมาณนี้ตามตัวเลขของเขานะครับ เดี๋ยวผมก็ ลองทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมมีมอเตอร์นะครับ ที่เป็นตัวหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เสียบมอเตอร์ของผมเข้าเสียบมอเตอร์ซ้ายแล้วกัน นะครับ เข้ากับ ช่องเสียบมอเตอร์ของผมนะครับ เราจะลองควบคุมความเร็วนะครับของมอเตอร์ด้วยการหมุน volume ตัวนี้ โอเคไหมครับ ผมจะมี library ของผมนะครับ ที่เป็นการเรียกใช้งานมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะ นำเข้า library ของผมนะครับ ซึ่ง library ของผมเนี่ยก็จะมีชื่อว่าเดี๋ยวผมก็จะ from from My Maker นะครับ เดี๋ยวขอขาย library ก่อนนะครับ from My Maker เติม s ด้วยนะครับ import อ่า import ในส่วนของมอเตอร์แล้วกันนะมอเตอร์มอเตอร์ถ้าเรียกใช้ใน library เนี่ยให้พิมพ์ตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ มอเตอร์นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมา test library ของผมก่อนนะครับ ในส่วนของโมดูล library ของผมเนี่ยนะครับที่เป็นมอเตอร์นะครับคำสั่งของเขาก็จะมีแค่นี้ครับก็คือมอเตอร์นะครับวงเล็บเปิดปิด แล้วก็ดูว่ามอเตอร์ มันมีมอเตอร์ขวากับมอเตอร์ซ้ายนะครับ ผมก็จะลองใส่มอเตอร์ซ้าย ห้าสิบ นะครับ มอเตอร์ขวาผมเอาศูนย์ก็พอ เพราะว่าตอนนี้ผมแค่เสียบ เสียบเฉพาะมอเตอร์ซ้ายนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูก่อนนะครับ อ่าจะต้องเสียบแบตเตอรี่เข้าไปด้วยนะครับสำหรับบอร์ดของผมนะครับถ้าจะ test มอเตอร์นะครับ หมุนแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วผมจะลองใส่ลบดูนะครับ อ่าก็จะหมุนถอยหลังแล้วนะครับโอเค library ของผมทำงานแล้วนะครับ แล้วเราจะลองดูอ่ะเราจะลองประยุกต์ใช้งานในส่วนของ volume ตัวนี้กับการควบคุมความเร็วของมอเตอร์นะครับ ทีนี้ค่าที่อ่านได้จาก โมดูลนะครับ potential ของผมตัวนี้นะครับ จำได้ไหมครับว่าค่าที่เขาอ่านได้เนี่ย มีค่าเท่าไหร่บ้าง นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูใหม่นะครับ ตอนนี้มอเตอร์ผมติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนดูนะครับ ค่าของเขานะครับตอนนี้ก็คือ สามร้อยจริงแล้วค่าจะต้องเป็นศูนย์นะครับ แต่มันก็ยังคงมี <coughs> กระแสไฟผ่านเข้าไปในตัว Raspberry Pi Pico นะครับเดี๋ยวลองหมุนให้สุดเลยนะครับ อ่าพอหมุนสุดปุ๊บ ค่าที่ได้สูงสุดก็คือ หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นค่าสูงสุดนะครับของการอ่านค่าแบบอนาล็อกของ Raspberry Pi Pico นะครับก็คือค่าของเขาเนี่ย จะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึง หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์มอเตอร์ของผมไว้ก่อนนะครับ อ่ะทีนี้ใน โมดูลนะครับมอเตอร์ของผมจาก library เนี่ยค่าที่ได้เนี่ยจะมีค่าตั้งแต่ นะครับ ค่าที่ได้ของผมเนี่ยจะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยนะครับ แต่ค่าการอ่านนะครับของ potentiometer ตัวนี้หรือว่าค่า analog input ของ Raspberry Pi Pico เนี่ยนะครับมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึง หกหมื่น นะครับ ห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย นั้นเราจะต้องทำการแปลงนะครับแปลงค่า ให้เป็นศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับเพื่อที่จะเอามา control มอเตอร์นะครับ ผมก็จะมี library นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น library ที่ใช้ในการแปลงค่านะครับ ใน library My Maker ของผมนะครับ นั้นในการเรียกใช้ library ตัวนี้หรือว่าโมดูลตัวนี้ผมก็จะต้องนำเข้าเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือชื่อว่า map นะครับ นี่ชื่อว่า map นะครับ นั้นผมก็จะต้องทำการ map ค่านะครับ หรือว่า convert หรือว่าแปลงค่านะครับจาก ศูนย์ นะครับถึง หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยให้เป็น ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งคำสั่ง map ของผมนะฮะก็ก็คือคำสั่งนี้ครับ ก็คือ map นะครับวงเล็บเปิดปิด แล้วก็จะเหมือนกับคำสั่ง map ของ Arduino นั่นแหละนะครับ ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นค่าที่เราต้องการ map ค่าที่เราต้องการ map ก็คือค่านี้ครับ ก็คือ เอ ดี ซี ยี่สิบหก เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นค่าที่อ่าน analog นะครับของ Raspberry Pi Pico ตัวนี้นะครับ ผมจะต้องนำมา map แล้ว map ค่าตั้งแต่ ศูนย์ ค่าแรกนะครับถึง หกห้าห้าสามห้า นะครับ ให้เป็นค่า ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคไหมครับ แล้ว map ตัวนี้ผมก็จะเก็บไว้ในตัวแปรที่มีชื่อว่าชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดีครับ ก็คือชื่อ map ยี่สิบหกแล้วกันเนาะ map ยี่สิบหก แล้วกันนะฮะอ่านี่ อันนี้คือผมกำลังจะ map นะครับ map ค่า เอ ดี ซี นะครับ จาก ศูนย์ ถึง หกห้าห้าสามห้า เนี่ยให้เป็น ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ เพื่อที่จะเอาไปควบคุมมอเตอร์นะครับ ทีนี้ในการ map ตัวนี้นะครับคำสั่ง map ตัวนี้ผมก็จะยกเข้าไปในใน while นะครับเนี่ยผมก็จะยกเข้าไปรันใน while นะครับ เพื่อที่จะอ่านค่าหรือว่าอัปเดตค่า เอ ดี ซี ยี่สิบหก นะครับ หรือว่าค่า analogINPut ตัวนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะทำการ map ค่านะครับ ให้เป็น ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย โอเคนะครับ ต่อไป พอผม map ค่าได้แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะเอาค่าที่ map เนี่ยไปแทนในในค่าพารามิเตอร์ของมอเตอร์ของผมนะครับโอเคนะครับ เราก็จะเอาคำสั่งมอเตอร์มาเลยนะครับ แล้วก็เอาค่าที่ map ตัวนี้นะครับ ไปแทนในเป็นค่าของมอเตอร์นะครับโอเคนะฮะแล้วเราลอง run ดูนะครับตอนนี้เห็นไหมฮะหกหมื่นเลยอ่ะนะฮะจากนั้นเราก็หมุน ประมาณนี้ครับ อันนี้คือเวลาเราจะเอาไปประยุกต์ใช้งานนะก็ได้นะครับ ก็คือควบคุมความเร็วของมอเตอร์เนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยเอามาควบคุมทิศทางของมอเตอร์ด้วย แล้วก็ควบคุมความเร็วของมอเตอร์ตามด้วยนะครับ ก็คือพอหมุน ด้านนี้นะครับค่อยๆความเร็วขึ้น แต่พอเราหมุนกลับมานะครับ ก็ มอเตอร์ก็กลับทิศทางแล้วก็กลับความเร็วด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้งานในเวลาเราทำโครงงานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น คลิปของการอ่านค่านะครับ แบบอนาล็อกของ Raspberry Pi Pico นะครับ โดยใช้โมดูล Potential ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ลองฝึกเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับ